เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมิน การขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเกษสุดาพุทธโกมาต ตำแหน่งครู โรงเรียนนาจรวยกรปกลางอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี วิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ อายุราชการ 6 ปี ในปีการศึกษา 2566 นี้ ดิฉันได้รับผิดชอบสอน ในรายวิชาภาษาไทย ประวัติศาสตร์ การงานอาชีพ ลูกเสือ แนะแนว และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/1 สำหรับข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนนาจรวยกรปกลางอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 40 ท่าน มีนักเรียนทั้งหมด 844 คน ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลนาจรวย อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสาวสิริพรถาวร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ สภาพปัญหาคือนักเรียนยังขาดทักษะด้านการอ่าน การเขียน การนำคำมาเรียบเรียงให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในรายวิชาภาษาไทย จากการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนนาจรวยกรปกลางอุปถัมภ์ยังมีปัญหาด้านการอ่าน ด้านการเขียน เนื่องจากนักเรียนยังจดจำพยัญชนะ และสระในภาษาไทยไม่ได้ นักเรียนไม่สามารถอ่านและเขียนประสมคำได้ ไม่สามารถอ่านแจกรูปสะกดคำได้ จึงส่งผลต่อการใช้คำ การเรียนรู้จากความหมายของคำ ในการเขียนสื่อสาร การนำคำมาเรียบเรียงให้เป็นประโยค ซึ่งทักษะด้านภาษาไทย การอ่าน การเขียน ถือเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนรู้ การพัฒนาตนเอง จึงส่งผลให้เกิดปัญหาในการเรียนรู้ครั้งนี้ ไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางที่กำหนด ซึ่งหลักสูตรแกนกลางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้กำหนดตัวชี้วัดในด้านของการอ่านคือ นักเรียนอ่านออกเสียงคำคล้องจอง ข้อความ บทร้อยกรองง่ายๆ ได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ และยังกำหนดตัวชี้วัดในการเขียนไว้ว่า สามารถเขียนเรื่องสั้นๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ เขียนเรื่องสั้นๆ ตามจินตนาการ และสามารถนำคำมาเรียบเรียงเป็นประโยคได้ตรงตามเจตนาของการสื่อสาร ดิฉันจึงตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนาทางด้านการอ่าน การเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในรายวิชาภาษาไทยให้ดีขึ้น โดยใช้กิจกรรมที่เหมาะสมกับนักเรียน มีเทคนิคการสอนโดยการลงมือปฏิบัติ เป็นวิธีการให้ประสบการณ์ตรงกับผู้เรียน โดยการให้ลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนได้ฝึกอ่านออกเสียงคำ ฝึกเขียนคำจากบัญชีคำพื้นฐาน ฝึกคัดลายมือ มีการนำเกมทางการศึกษา การต่อภาพ การเรียงคำให้เป็นประโยค การฝึกพูดนำเสนอหน้าชั้น และการใช้สื่อประกอบการสอน ทั้งรูปแบบสื่อทำมือ สื่อเทคโนโลยี PowerPoint การสร้างใบงานจาก Canva Live Worksheet รวมถึงการใช้เพลงเข้ามาร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั้นค่อนข้างเป็นเด็กเล็ก การเรียนรู้สมาธิในการทำกิจกรรมที่มีเนื้อหามากๆ เขียนมากๆ จะทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย รวมถึงการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนไม่เท่ากัน จึงมีนักเรียนที่เรียนรู้ช้ากว่าคนอื่นอยู่ ดิฉันจึงใช้วิธีการสอนแบบทำซ้ำย้ำทวน อ่านเขียนทบทวน บทเรียนเรื่องเดิมก่อนเรียนเรื่องใหม่ ใช้วิธีการเพื่อนช่วยเพื่อน เด็กเก่งสอนเด็กที่อ่อน ดิฉันมีการสอนเสริมให้ความช่วยเหลืออธิบายเพิ่มเติม นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจในเนื้อหา จดจำพยัญชนะยังไม่ได้ จดจำสระยังไม่ได้ ไม่สามารถอ่านหรือเขียนคำได้ นักเรียนที่ไม่ทันเพื่อน มีการแก้ปัญหาเป็นรายบุคคล โดยการสอนตัวต่อตัว อ่านเขียน ทำซ้ำย้ำทวนในช่วงเวลาพักเที่ยงหรือหลังเลิกเรียนทุกวัน ใช้บัตรคำที่มีสีสันสดใส สร้างความสนใจ มีการให้กำลังใจ มีการเสริมแรงทางบวก ให้คำชม เพื่อให้เขาสามารถอ่านคำหรือเขียนคำได้สำเร็จและถูกต้อง ดิฉันมีความคาดหวังว่าเมื่อจบกระบวนการเรียนรู้แล้ว นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ร้อยละ 70 ขึ้นไปในรายวิชาภาษาไทย ได้รับการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน และสามารถเข้าใจความหมายของคำ การเขียนคำ การนำคำมาเรียบเรียงให้เป็นประโยคที่มีใจความที่สมบูรณ์ได้ มีผลพัฒนาอยู่ในระดับดีขึ้นไป ท้ายนี้ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลามาประเมินให้กับดิฉันในครั้งนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ